หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มีท่านใดติดตามชมนะคะ ซีรีส์เรื่องซีซั่น2ของงามบุปผาสกุณาอยู่บ้างเอ่ยนะคะ ก็เข้มข้นแล้วก็เดินเรื่องเร็วเป็นอย่างมากเลยนะคะ เรามาดูตอนที่ 8 9 แล้วก็ 10 กันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ที่แอดหวานเล่านี่จะเป็นเพียงไฮไลท์นะคะ เพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆสามารถจะติดตามชมนะคะ รายละเอียดแล้วก็ภาพสวยๆ ของคุณหยางจื้อ คุณหลี่เซียน แล้วก็ทีมงานได้ผ่านทาง True ID นะคะ หรือไม่ก็ที่ Mango TV ค่ะ ตอนที่ 8 นั้นใจความสำคัญก็คือว่า เมื่อไม่มีใครอยู่รอบๆบริเวณนั้นค่ะ เหอเว่ยฟังนั้นก้าวไปด้านหน้าแล้วก็ไปเห็นว่ามีหลี่โหยเจิ้นนั้นยืนอยู่ในอาการอึดอัดค่ะ นางก็ไปถามนะคะว่านี่หลี่โหยเจิ้นเคยคิดถึงคนที่ได้รับบาดเจ็บบ้างไหม เมื่อท่านน่ะทำสิ่งที่โหดร้ายเช่นนั้น ตอนนี้ท่านน่ะเพียงได้รับแบบโทษเพียงแค่การโบยการเฆี่ยนตีเท่านั้น แต่คนที่ท่านนั้นทำร้ายไปก่อนหน้านี้เสียชีวิตไปแล้วมีมากกว่าเกินที่จะนับได้ ความลุ่มหลง ความหึงหวง ความหลงไหลของท่านเนี่ยทำให้แบบท่านน่ะหลงทางไปจากเส้นทางที่ถูกต้องมานานแล้วนะคะ เหอเว่ยฟังเราก็ด่านะคะ เชื้อพระวงศ์อย่างหลี่โหยเจิ้นไปค่ะ แล้วก็แบบพยายามที่จะบอกให้หลี่โหยเจิ้นนั้นหยุดการกระทำเช่นนี้เสีย แต่ว่าหลี่โหยเจิ้นนั้นนางก็ยังไม่สำนึกค่ะเพื่อนๆนางยังคงท้าทายเหอเว่ยฟัง นางก็ยังคงเชื่อว่าการใช้เล่ห์กลนะคะ บางอย่างไม่ว่าจะวิธีแบบชั่วร้ายใดๆก็ตามเพื่อความรักนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนางทำถูกแล้วค่ะ เหอเว่ยฟังนะคะ ก็หยิบปิ่นที่หลุดออกมาจากหลี่โหยเจิ้นระหว่างการเฆี่ยนตีขึ้นมาวางไว้ข้างๆหลี่โหยเจิ้นก่อนที่จะเดินจากไปนะคะ ก็คือโอ้โหหลี่โหยเจิ้นอาการขนาดนี้แล้วนางเอกของพวกเราก็ไม่ต้องที่จะต้องเตือนอะไรแล้วนะคะ เอาไม่อยู่ค่ะหลี่โหยเจิ้นเองก็เลยถูกทิ้งไว้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว แล้วก็ไม่มีใครบอกได้ว่านางรู้สึกเสียใจหรือไม่นะคะ คืนนั้นเองค่ะทางด้านจู่ฟูก็เห็นเหอเว่ยฟังยังคงทำงานนะคะ อย่างขมักเขม้นอยู่ที่โต๊ะของนางอยู่ค่ะ ก็จึงนำน้ำชามาให้นางหนึ่งแก้วนะคะ เหอเว่ยฟังแนะนำให้จู่ฝูนั้นเอาไปพักผ่อนเถอะเจ้าไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขณะที่จู่ฝูเองก็เป็นห่วงเหอเว่ยฟังมิตรภาพดีๆของเพื่อนหญิงพลังหญิงค่ะ ก็ชวนกันพูดคุยกันนะคะ พอคุยกันไปเนี่ยบทสนทนาก็เปลี่ยนไปเป็นเรื่องของเจียงซางหยางพระเอกของพวกเราค่ะ จู่ฝูก็รู้สึกว่าเจียงซางหยางนั้นดูเหมือนเขาเป็นคนเย็นชานะแต่เหอเว่ยฟังนั้นไม่เห็นด้วยค่ะ นางเองก็เชื่อว่าหลังจากที่ผ่านอะไรๆมามากมายเนี่ย พวกเขาก็รู้จักกันดีขึ้น จนเรียกได้ว่าน่าจะดีเกินไปแล้ว แล้วก็แน่นอนไม่มีใครสามารถจะแย้งความเข้าใจ ซึ่งกันและกันระหว่างนะคะ ระหว่างนางเอกกับพระเอกได้นั่นเองค่ะ ไม่กี่วันต่อมาค่ะ เหอเว่ยฟังกลับมา เพื่อเก็บข้าวเก็บของที่นางทิ้งเอาไว้ แต่กลับพบว่าเจียงซางหยางนั้นเขียนจดหมายนะคะปลดแอกให้กับนางเรียบร้อยแล้วค่ะ นางเองก็รับจดหมายด้วยรอยยิ้มที่สงบนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้คือมันมีเรื่องราวของทรัพย์สินอยู่ด้วยอะไรด้วยนะคะ คือนางเอกของพวกเราเป็นหนี้นายทุนนั่นเองพระเอกของพวกเราเป็นนายทุนค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ นางเอกก็เข้าใจได้ว่าที่เจียงซางหยางเขียนจดหมายฉบับนี้ไว้ให้นางเนี่ยก็เพราะความเป็นห่วงนางนั่นเอง สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นอาจจะดึงนางเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วเกิดความอันตรายได้นั่นเองค่ะ นางเองนะคะก็เข้าใจว่าเจียงซางหยางพยายามที่จะรับรองความปลอดภัยของนางเอาไว้ เหอเว่ยฟางก็ฉีกจดหมายฉบับนั้นออกเป็นชิ้นๆ โดยไม่ลังเลเลยนะคะ ก็คือมันมีเรื่องราวของการปล่อยให้เป็นอิสระเนาะเรื่องราวของการหย่านั่นแหละเอาง่ายๆค่ะ นางตัดสินใจแล้วว่าจะแบ่งปันชะตากรรมนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจียงซางหยางนางก็พร้อมที่จะรับณจุดนั้นค่ะ เพราะว่านางก็ถือว่าพวกเขานั้นล่องเรือลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะ นางจะทิ้งเอาแค่ตัวรอดคนเดียวเนี่ยไม่ได้ค่ะตราบใดที่อ๋องหนิงยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็จะปรารถนาที่จะครอบครองบัลลังก์อย่างแน่นอน แล้วก็ต้องวางแผนอย่างไม่หยุดหย่อน จนกระทั่งไปถึงการกบฏอย่างแน่นอนนี่ก็เป็นความคิดของนางเอกนะคะเขาเนี่ยให้คนสืบหาประวัติของเจียงซางหยางใหญ่เลย แล้วก็รายงานทั้งหมดอ้างว่าเจียงซางหยางเป็นเพียงผู้ชายที่แสวงหาความสุขสบาย แล้วก็แสวงหาชื่อเสียงและโชคลาภค่ะ ไม่ใช่บุคคลที่คุกคามแต่อย่างใด หากไม่ใช่เพราะคำวิจารณ์เพิ่มเติมของหลิวซางเนี่ยอ๋องหนิงก็คงเชื่อ แต่หลิวซางยืนกรานว่าเจียงซางหยางนี่แหละเป็นผู้ที่ฉลาดมากเลยนะคะ ดูภายนอกเป็นคนไม่มีพิษมีภัยในขณะที่ในความเป็นจริงแล้วทุกสิ่งที่เขาทำล้วนบ่อนทำลายผลประโยชน์ของอ๋องหนิง เช่น การทำลายคลังน้ำมันดิบนะคะดับเพลิงจำนวนมาก เมื่อไม่นานมานี้ซึ่งทำให้การผลิตอาวุธก็ล่าช้าลงไปอีกนะคะ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้อ๋องหนิงสงสัยค่ะ จากนั้นเขาก็เริ่มวางแผนค้นหาหลักฐานต่างๆในที่ดินของเจียงซางหยางขึ้นมานะคะ ก็คือต้องการจะกำจัด ถ้าเจียงซางหยางจะเป็นศัตรูกับเขาก็ต้องกำจัดไปค่ะอ๋องหนิงนั้นเลือกวันที่องค์จักรพรรดิจะไปเยี่ยมที่พำนักของเจียงซางหยางโดยเจตนาจะไปเข้าร่วมเลยนะคะ โดยที่เจ้าอ๋องหนิงเนี่ยก็นำนะคะให้คนจัดการเรียบร้อยนำเอาหุ่นเงาหลายลังมาแสดงให้องค์จักรพรรดิได้เห็น แล้วเขาก็อ้างว่าเนี่ยเขากำลังเตรียมจะเกษียณละ ชีวิตนี้อยากอยู่แบบสบายๆไม่อยากจะกุมอำนาจทางการทหารละอยากจะกลับคืนสู่ชนบทค่ะ ขณะเดียวกันนั้นอ๋องหนิงก็แสดงนะคะ แต่ว่าเป็นความเสแสร้งแสดงว่ามีความจงรักภักดีอย่างไม่สั่นคลอนเลย ก็แน่นอนว่าจักรพรรดิก็ไม่ได้โง่ค่ะ จักรพรรดิเข้าใจเจตนาที่แท้จริงของอ๋องหนิง เขาตระหนักดีว่าอ๋องหนิงไม่มีเจตนาที่จะสละอำนาจ แต่ว่าแค่เล่นละครไปตามนั้นนะคะ โดยบอกว่าพวกเขานั้นจะเป็นเหมือนแบบพี่น้องเครือญาติกันตลอดไปเลย และเขาก็ไม่สามารถจะทนเห็นอ๋องหนิงนั้นลงจากตำแหน่งได้ในเวลานี้ ระหว่างที่แบบพูดคุยกันระหว่างงานเลี้ยงค่ะ ตอนที่เหล้าหมดแล้วเนี่ยอ๋องหนิงก็เสนอว่านี่ที่ที่ดินของเจียงซางหยางนะมีข่าวลือว่าแอบเก็บเหล้าชั้นดีเอาไว้เยอะเลยนะ เดี๋ยวข้าจะอาสาไปเอามาเองนะคะ เจียงซางหยางก็ลุกขึ้นเพื่อที่จะไปช่วยนำเหล้ามา แต่อ๋องหนิงก็ยืนการบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องท่านไม่ต้องไป เดี๋ยวข้าจะส่งองครักษ์ของข้าไปเอง เมื่อเห็นว่าบรรยากาศกำลังจะแย่ลงค่ะ เจียงซางหยางจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนั่งลงแล้วก็ปล่อยให้ลูกน้องของอ๋องหนิงดำเนินการต่อไปอ๋องหนิงนั้นก็ส่งคำสั่งลับนะคะให้กับหลิวซางผู้เป็นลูกเขยค่ะ โดยสั่งให้นำเอาองครักษ์กลุ่มหนึ่งไปค้นหาในแต่ละเรือนเลยนะคะ เมื่อพวกเขาเข้าไปก็พบกับกำแพงกลวงๆไม่เจออะไร พวกเขายังนำขวานมาทุบกำแพงด้วย คือหลังจากที่เคาะมันก้องก้องไงเก้งๆนะคะ ก็เลยแบบไอ้นี่เลยทุบเลยนะคะ เพราะว่าข้างนอกหาอะไรไม่เจอ ก็ต้องหาแบบอะไรมันซ่อนอยู่มีห้องลับหรือเปล่าค่ะ จากนั้นนะคะพอไอ้ฉากที่ลูกน้องของอ๋องหนิงกำลังทุบกำแพงบ้านของเจียงซางหยางเนี่ยก็จบพอดี ต่อไปก็เข้าตอนที่ 9 ค่ะอ๋องหนิงก็สั่งให้ลูกน้อง คือมันย้อนนิดหนึ่งเนาะอ๋องหนิงสั่งให้ลูกน้องค้นหาทางลับห้องลับอะไรต่างๆนะคะ ด้วยกำลังที่มีทั้งหมดในตอนนั้น จากนั้นเสียงกำแพงโอ้พังทลายลงมาสะท้อนดังไปทั่วคฤหาสน์เลยนะคะ แม้ว่าเจียงซางหยางนั้นจะดูเหมือนกำลังเล่นแบบกู่เจิ้ง คือแบบกำลังอยู่ในงานเลี้ยงอย่างใจเย็น แต่ในใจเขานั้นกลับรู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่งค่ะ ทำนองที่เขาเล่นเพลงก็ดูวุ่นวายสับสนไปหมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนว่าเขากำลังเล่นเครื่องดนตรีอยู่บรรเลงเพลงอยู่ แต่ที่จริงแล้วเขากำลังส่งสัญญาณนะคะ เป็นรหัสลับติ่งติงติงติงนะคะเหอเว่ยฟังนางเอกของพวกเราโอ้โหใจสื่อถึงใจค่ะเพื่อนๆรับรู้ถึงรหัสมอสในทำนองเพลงที่พระเอกของพวกเราส่งไปนะคะ ก็รีบไปช่วยเบี่ยงเบนความสนใจไอ้กลุ่มนั้นทันที เมื่อเสียงทุบนะคะกำแพงดังขึ้นอ๋องหนิงก็เห็นถึงความวิตกกังวลที่เพิ่มมากขึ้นของเจียงซางหยางแล้วก็เริ่มรู้สึกสะใจ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชนะแน่ๆ เชื่อมั่นว่าในที่สุดแล้วเขาจะจับเจียงซางหยางได้คาหนังคาเขาในวันนี้ต่อหน้าองค์จักรพรรดิเมื่อกำแพงพังทลายลงพร้อมกับเสียงดังสนั่นค่ะ หลิวซางนะคะก็สั่งลูกน้องของเขาอย่างพึงพอใจให้ไปแจ้งแก่อ๋องหนิงเลย จากนั้นก็รีบนะคะโอ้โหค่ะเชิญองค์จักรพรรดิไปอย่างชัดๆเลยนะคะ ไปเลยท่านจักรพรรดิไปดูกันไปตรวจสอบทางลับของเจียงซางหยางมีทไว้ทำไมต้องทำเรื่องราวโน่นนี่นั่นแน่เลยนะคะ นี่ที่ทางเข้าทางลับค่ะเจียงซางหยางก็ขอร้องให้อ๋องหนิงได้โปรดแสดงความเมตตาแล้วก็โปรดเธอรักษาศักดิ์ศรีของเขาเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าอ๋องหนิงตอนนี้เชิดๆสุดๆกะว่าจะต้อง มีความผิดอะไรอยู่ในห้องลับทางลับนี้แน่ๆอ๋องหนิงก็ไม่มีเจตนาที่จะยอมอ่อนข้อให้ เขาจงใจเชิญองค์จักรพรรดิให้ลงไปในทางเดินนั่นเพราะเชื่อว่าข้างในมันจะต้องเต็มไปด้วยอาจจะเป็นการยักยอกพวกทรัพย์สมบัติหรือเสบียงทางการทหารที่เอามาซ่อนอยู่หรือไม่อาจจะมีแผนการลับใดๆนะคะแต่พอลงไปแล้วค่ะเขาคือเข้าไปข้างในเนาะเขาก็ประหลาดใจที่ทางเดินนั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากของที่เกี่ยวข้องกับความสุขทางกามารมณ์ค่ะ เช่นคู่มือห้วยเย่นะคะ ก็คือมีท่าทางใดบ้างที่จะมีความสุขในการปั๊มปามกันบนเตียง แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ห้องนอน มีของแปลกๆส่วนตัวอื่นๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ใครๆเนี่ยก็เก็บไว้เป็นความลับ ต้องเก็บไว้ให้พ้นสายตานั่นเองค่ะอ๋องหนิงก็เหวอไปเลยนะคะ พยายามอย่างมากที่จะไปดูเฮ้ยเฮ้ยมันมีอย่างอื่นไหม แต่ก็กลับพบแค่สิ่งของเหล่านี้ค่ะ เจียงซางอย่างได้ทีแล้วเพื่อนๆก็กล่าวหาหลิวซางทันทีว่าเนี่ยมารบกวนความสงบสุขในคฤหาสน์ในเรือนของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และตอนนี้ยังมาทำลายกำแพงด้วยเพื่อเปิดเผยความชอบนะคะรสนิยมส่วนตัวของเขาต่อสาธารณชนเช่นนี้คือเขาก็พยายามแสดงว่าเขาเป็นขุนนางใหญ่นะเขาอับอายนะคะพระเอกของพวกเราก็เล่นละครใหญ่เลย ซึ่งก็ชัดเจนว่าหลิวซางมีเจตนาร้ายเขาก็จึงนะคะแนะนำอ๋องหนิงนั้นไม่ให้ถูกคนใจร้ายเช่นนี้หลอกใช้เอาได้ค่ะหลิวซางเองไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องกลืนความหงุดหงิดของตัวเองความโกรธอะไรต่างๆลงไปนี้ระหว่างทางกลับค่ะหลิวซางก็ย้ำความภักดีต่ออ๋องหนิงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ว่าอ๋องหนิงเองนะคะก็แบบอุ้ยตอนนี้โกรธเสียหน้าด้วยอะไรด้วยนะคะเขาเองก็ไม่ใช่คนโง่ค่ะเขาเองก็อดไม่ได้ที่จะต้องดุหลิวซางอย่างรุนแรงนะคะคือด่าสุดๆด่าแบบลืมนึกไปว่านี่เป็นลูกเขยแล้วก็เพียงเตือนเขาว่าในอนาคตอ่ะเขาอาจจะต้องระวังมากขึ้นเขาไม่สนใจไอ้คำประกาศที่เจ้ามาพูดซ้ำๆกับข้าว่าจงรักภักดีหรอกข้าสนใจแต่ผลลัพธ์เท่านั้นไม่นานค่ะหลังจากนั้นก็ถึงวันส่งบรรณาการของจักรพรรดิก็มีชนเผ่ามากมายนะคะทูตจากแคว้นดาทางดินแดนนะของชายแดนเดินทางมาที่เมืองหลวงเพื่อแสดงความเคารพต่อองค์จักรพรรดิค่ะแม้ว่าการมาเยือนของพวกเขาจะเป็นสัญลักษณ์ของการยอมจำนนแต่ว่าความเฉียบคมของพวกเขาก็ชัดเจนนะคะก็ฝีปากทูตนะเพื่อนๆมาแล้วพวกเขาก็ต้องมาแสวงหาประโยชน์ให้กับทางเผ่าของพวกเขาด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยทูตที่มาหลายๆคนก็มาท้าทายทางราชสำนักมาซี่มาทดสอบทักษะมาต่อสู้กันในบางเวทีอะไรประมาณนี้นะคะจากนั้นก็จะมีเรื่องราวที่จะเป็นการจัดการแข่งขันขึ้นมาค่ะ องค์หญิงจากชนเผ่าชายแดนเล็กๆนะคะชื่อว่าอาซึนาตันค่ะก็เสนอการแข่งขันยิงธนูออกมาอย่างกล้าหาญเลยซึ่งพระสนมสูซึ่งก็มีทักษะเทียบเท่ากับนางก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันแต่เนื่องจากพระสนมเนาะก็เพิ่งคลอดลูกได้ไม่นานค่ะร่างกายของนางจึงอ่อนแอแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำคะแนนไล่ตามอาซึนาทันได้นะคะที่อายุน้อยกว่าด้วยอาซึนาองค์หญิงองค์นี้นะคะดังนั้นแล้วก็เลยแพ้เอาง่ายๆค่ะเมื่อเห็นเช่นนี้เนี่ยเจียงซางหยางจึงเสนอความท้าทายใหม่ค่ะนั่นก็คือนะคะ เรียกว่าอะไรดี เหมือนการยิงดอกพลัมเพื่อนๆ ในที่สุดพระสนมซูก็อ้างว่าโอเคเนี่ยทำได้แน่นอนนะคะ พระสนมซูมีแรงค่ะ มีแรงที่จะ เล่นเกมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้รับชัยชนะอย่างรวดเร็วแล้วก็สง่างามนะคะ ทีนี้ในเกมนี้นะคะ แม้ว่าอาซึนาทันนั้นจะแพ้ แต่ว่าคนอื่นๆนั้นก็ตั้งคำถามใหม่ขึ้นมาเอาใหม่ทำไมถึงไม่มีดอกไม้ในวังหลวงเลยล่ะ เมืองหลวงมีชื่อเสียงขนาดนี้เนี่ยในเรื่องของดอกโบตันนี่นา แต่ไม่เห็นมีโบตันให้เห็นเลยไหนล่ะไหนล่ะ เป็นช่วงฤดูหนาวที่เงียบงันนะคะ ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงที่ดอกโบตันจะบานค่ะ เห็นได้ชัดว่านี่ก็เป็นการยั่วยุนะคะของไอ้เจ้าหน้าที่จากต่างเผ่าโดยเจตนาเลย แต่ว่าองค์จักรพรรดิเองนะคะ ก็มีความรู้สึกแบบจะยอมเสียหน้าได้อย่างไร ที่นี่มันฉางอันนะเฟยนะคะพ่ายแพ้ไม่ได้ เจียงซางหยางก็สบสายตากับเหอเว่ยฟังค่ะ ก็คู่สามีกำมะลอคู่นี้นะคะ รู้ใจกันสุดๆ แล้วก็กระซิบถามอย่างเงียบๆว่านี่เจ้ามีทางแก้ไขไหม หลังจากพิจารณาสั้นๆ แล้วนางเอกของพวกเรานะคะ นางเอกค่ะเพื่อนๆเน้นอีกทีนางเอกพยักหน้ายืนยันทำได้แน่นอน หลังจากนั้นเจียงซางหยางก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่ออธิบายว่าในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่เช่นในแคว้นของพวกเราเนี่ยมีคนสวนนะคะที่ชำนาญอยู่ทุกหนทุกแห่งเลย รวมถึงนะภรรยาหูหยินของข้าด้วย จากนั้นเขาก็จับมือของเหอเว่ยฟังของพวกเราหวานๆต่อหน้าธารกำนันต่อหน้าฝูงชนแล้วก็ประกาศว่านี่แหละนางเนี่ยแหละค่ะเมียข้าเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกต้นดอกโบตัน แล้วก็ไม่นานค่ะแม้กระทั่งในช่วงฤดูหนาวที่เงียบงันเนี่ยนางก็สามารถทำให้ดอกโบตันที่ปลูกนั้นบานสะพรั่งเต็มที่ได้ เพื่อให้เป็นไปได้แน่นอนเกิดขึ้นได้ นางเอกของพวกเรานะคะก็บอกว่าคือนางเองมีเรือนกระจกมีอะไรเงี้ยมีเครื่องทำความร้อนทั้งกลางวันกลางคืนปรับอุณหภูมิได้ ไม่เคยละสายตานะคะจากต้นโบตันของนางเลยค่ะ เจียงซางหยางนะคะก็กลายเป็นผู้ที่แบบกอบกู้หน้าตาขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้เป็นแค่ช่วงคำพูดอยู่นะคะ เจียงซางหยางกลายเป็นผู้ช่วยที่ปฏิบัติหน้าที่ค่ะ จากนั้นก็นำอาหารมาให้เหอ เว่ยฟังของพวกเราเป็นประจำเพื่อเติมพลังนะคะ คือตอนนี้จะต้องให้ดอกมันบานเพื่อจะเอาไปโชว์เหล่าบรรดาทูตจากเผ่าทั้งหลาย จากนั้นนะคะก็มีฉากหวานๆเพิ่มขึ้นนะคะ ดูแลกันและกันค่ะ ก็เป็นถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นคู่รักกันเพียงในนาม แต่พวกเขาก็สนับสนุนนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กันและกันสุดฤทธิ์พวกเขาทำงานเป็นทีมได้อย่างราบรื่น แล้วก็สอดประสานกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ จากนั้นก็จบฉากหวานๆในตอนที่ 9 ค่ะ เข้าสู่ตอนที่ 10 ค่ะเพื่อนๆใจความสำคัญก็คือ ด้วยความพยายามไม่ลดละเลยของนางเอกของพวกเราดูแลนะคะต้น ต้นไม้ของนางในเรือนกระจกในที่สุดแล้วเหอเว่ยฟังแล้วก็เจียงซางหยางก็ประสบความสำเร็จในการที่ปลูกโบตันนะคะให้ดอกมันบานตรงตามกำหนดเวลาค่ะ เหอเว่ยฟังนำพันไม้ที่ปรับปรุงแล้วอันวิจิตรงดงามมาส่งในแบบที่จัดงานเนาะจัดเตรียมด้วยความเอาใจใส่เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ในตอนแรกดอกไม้นั้นจะถูกซ่อนเอาไว้หลังฉากกั้นแล้วก็เชิญแขกผู้มีเกียรติมาชมภาพวาดทิวทัศน์นะคะเป็นพวกภาพดอกไม้ต้นไม้ก่อนแขกหลายคนที่เดินทางมาเมืองหลวงในวังหลวงอะไรเงี้ยค่ะก็มีเจตนาแอบแฝงซึ่งก็ไม่ได้แสดงความชื่นชมอย่างจริงใจค่ะพวกนี้มากะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเถอะถ้ามีอะไรที่จะเป็นความผิดพลาดนะคะของทางเนี่ยวังของการจัดงานของแคว้นนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะแบบร่วมกันประสานบาทานะคะเหยียบให้จมดินเลยค่ะแต่ว่าอะไรก็ตามนะคะทุกอย่างสวยงามไปหมดเมื่อจักรพรรดิสั่งให้พวกเขาชื่นชมภาพวาดแทนที่จะไปดูดอกไม้โดยตรงค่ะเสียงพึมพำแห่งความไม่พอใจก็เริ่มแพร่กระจายขึ้นมานะคะจากนั้นเหอเว่ยฟังและเจียงซางหยางก็ปรากฏตัวต่อหน้าแขกในชุดทางการโอ้โหนางเอกของพวกเรามาแบบอลังเลยนะคะส่วนหลี่เซียนในบทของเจียงซางหยางเขาหล่ออยู่แล้วค่ะเขาก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกันทั้งสามีแล้วก็ภรรยาในชุดแบบข้าราชการสุดๆทางการชุดทางการสุดๆสงบแล้วก็มั่นใจมากเมื่อแสงแดดส่องมาถึงจุดนะคะสูงสุดนะคะประกายสีทองค่ะนางเอกของพวกเราก็จึงสั่งให้นะคะเอาถอดฉากกั้นนั้นออกภาพดอกโบตันที่บานสะพรั่งก็ทำให้ผู้คนตะลึงงันค่ะไม่มีใครนะคะเคยเห็นดอกไม้ที่สดใสเช่นนี้บานสะพรั่งกลางฤดูหนาวมาก่อนเลยค่ะสวนแห่งนี้เต็มไปด้วยสีสันนะคะแล้วก็ผีเสื้อนกนานาพันธุ์หาได้ยากนับไม่ถ้วนบินเข้ามาหาดอกโบตันค่ะสร้างภาพที่งดงามตระการตาที่ทำให้แขกบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาที่ได้เห็นเลยค่ะเหอเว่ยฟางเจียงซางหยางแล้วก็ข้าราชการหลายคนของแคว้นนี้ก็รีบถวายพระพรนะคะให้รัชสมัยรุ่งเรืองอวยพรให้จักรพรรดิมีสุขภาพแข็งแรงนะคะอายุยืนยาวหมื่นปีหมื่นหมื่นปีค่ะเหอเว่ยฟังก็ส่ง <laughs> เดี๋ยวใช้คำว่าส่งเหอเว่ยฟังก็ดีใจมากปิติยินดีนะคะจากนั้นก็เรียกได้ว่าจักรพรรดิโอ้โหประทานบรรณาศักดิ์ให้กับนางเอกของพวกเรานะคะเป็นผู้ทำการค้ายอดนักธุรกิจดอกไม้อันดับหนึ่งของแคว้นกันเลยทีเดียวนะคะแก่เหอเว่ยฟังโอ้ได้ยศได้ตำแหน่งไปแล้วค่ะก็หลังจากที่งานเสร็จเรียบร้อยนะคะในช่วงเย็นค่ะ ท่านพี่เต้ของพวกเรานะคะจักรพรรดิก็ทรงได้เชิญเหอเว่ยฟังแล้วก็เจียงซางหยางไปร่วมงานเลี้ยงฉลองกันด้วยหลังจากความพยายามแล้วก็ความเครียดทั้งหมดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะคำชมเชยที่พวกเขาได้รับอย่างล้นหลามนะคะกลับให้ความรู้สึกคุ้มค่าเป็นพิเศษเมื่อเจียงซางหยางนั้นสบตากับเหอเว่ยฟังหวานๆค่ะเขาก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มด้วยความยินดี ฮ่องเต้เองก็ขอให้พวกเขาค้างคืนในวังหลวงไปเลย เจียงซางหยางก็คิดว่าเหอเว่ยฟังอาจจะปฏิเสธ แต่นางเอกของพวกเรา say yes ค่ะเพื่อนๆตอบรับอย่างเต็มใจ ด้วยท่าทางสงบเสงี่ยม ซึ่งก็ทำให้เจียงซางหยางนั้นประหลาดใจมาก คืนนั้นค่ะ เหอเว่ยฟังและเจียงซางหยางนอนเตียงเดียวกันเป็นครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ เมื่อผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปแล้ว เหอเว่ยฟังจึงถามว่าเนี่ยเจียงซางหยางวางแผนจะทำอะไรต่อไปหรือเจียงซางหยางปฏิเสธที่จะตอบนางค่ะ โดยอธิบายว่าเรื่องที่เขาเกี่ยวข้องนั้นมีอันตรายเป็นอย่างยิ่งแล้วก็จะดีกว่า หากนางนั้นไม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การรู้มากเกินไปจะทำให้นางนั้นเสี่ยงมากขึ้น เหอเว่ยฟางรู้สึกเศร้าใจนะคะ เล็กน้อย หลังจากที่พวกเขาต้องอดทนร่วมกันมาโดยตลอดแล้วเนี่ย เผชิญความยากลำบากแล้วก็ฝ่าพายุฝนฟ้าคะนองมาด้วยกัน ทำไมตอนนี้เขาถึงกำลังเหมือนกับจะละทิ้ง ให้นางนั้นแบบไม่รู้อะไรเลย แล้วก็กำลังจะจากนางไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เจียงซางหยางเองก็รับรองกับนางว่า เขานั้นไม่มีทางผลักไส คือข้าไม่ผลักไสเจ้าไม่ปฏิเสธเจ้าแน่นอน เขาเชื่อเพียงว่านางสมควรได้รับชีวิตที่ดีกว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้เนี่ยฮ่องเต้หรือว่าจักรพรรดิได้ให้เกียรติกับนางอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ มีตำแหน่งแล้ว ดังนั้นต่อไปธุรกิจของนางเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปจากนี้ค่ะ และตราบใดที่ไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนางก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้เหอเว่ยฟังของพวกเราไม่ต้องการฟังอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะคะ นางลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินไปที่โถงข้างที่เก็บดอกโบตันเอาไว้ เจียงซางหยางเองก็เดินตามไปค่ะ แล้วก็ไปยืนอยู่หน้าดอกโบตันที่เปล่งประกายแล้วก็มีกลิ่นหอมกลุ่น เหอเว่ยฟังของพวกเราถอนหายใจว่า ถึงแม้ว่าดอกโบตันนั้นจะเปล่งประกายเจิดจ้าชั่วขณะ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่สามารถท้าทายเจตจำนงของสวรรค์ได้ดอกโบตันสามารถเบ่งบานอย่างงดงามได้เพียงชั่วขณะเท่านั้น หลังจากดื่มไป 2-3 แก้วค่ะ ความตรึงเครียดตามปกติของนางก็คลายลงนะคะ เหอเว่ยฟังจึงสารภาพความรู้สึกกับเจียงซางหยาง ภายใต้ฤทธิ์ของเหล้าค่ะเพื่อนๆ เจียงซางหยางก็กอดนะคะ นางเอกของพวกเราไว้อย่างอ่อนโยน แล้วก็ปล่อยให้นางนอนพิงที่อกของเขา เพื่อให้นางนั้นหลับสบายมากขึ้น ฉากนี้ก็หวานๆมากเลยนะคะวันรุ่งขึ้นค่ะ เหอเว่ยฟังแล้วก็เจียงซางหยางกำลังเตรียมตัวออกจากพระราชวัง ทันใดนั้นนะคะ เซียวเฉียซีค่ะ ก็มาถึงเพื่อแสดงความเคารพต่อองค์จักรพรรดิ เหอเว่ยฟังก็บอกเจียงซางหยางอย่างมีเขาเรียกว่าอะไรอย่างใจดีแล้วกัน ให้ไปนั่นสิไปหาแม่นางเซียวเฉียซีสิไปเถอะแล้วก็ไปอยู่กับนางเลยก็ได้อะไรเงี้ยคืออยู่เป็นเพื่อนนางทั้งวันเดี๋ยวข้าเนี่ยจะนั่งกับรถม้าไปคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะนางเอกของพวกเรานั้นตอนนี้คิดอยู่ในใจเสมอว่าพระเอกกับทางด้านเซียวเฉียซีเขาคงมีใจให้กันโอ้สงสารนางเอกเนาะเข้าใจผิดแล้วนางเอกก็สารภาพไปแล้วอะแต่ว่าพระเอกก็ยังแบบเนาะย้อนไปฉากเมื่อตอนนั้นแต่นางเอกเราเมาไงเพื่อนๆอ่ะต่อมาเรามาต่อกันนะคะผู้บัญชาการเป่ยจงค่ะบังเอิญอยู่ข้างหลังพวกเขาในตอนนี้เมื่อเห็นว่าเหอเว่ยฟังนั้นให้เวลาเจียงซางหยางแล้วก็เซียวเฉียซีนั้นได้มีเวลาอยู่ด้วยกันอย่างเด็ดขาดเพียงไรเขาก็รู้สึกตกตะลึงอะไรกันนี่ความสัมพันธ์แบบไหนนะคะเมื่อเขาถามว่าเหอเว่ยฟังไปไหนแล้วก็ได้ยินคนรับใช้บอกว่านางไปเที่ยวชมธรรมชาติค่ะเขาก็พบว่ามันเหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นเมื่อกลับมาที่ฟางหยวนแล้วนะคะเหอเว่ยฟังก็เห็นคนจำนวนมากมารออยู่ที่ประตูค่ะพวกเขาเป็นสมาชิกนะคะของสมาคมพ่อค้าดอกไม้นั่นเองแม้ว่านะคะนางจะไม่รู้ว่าพวกเขามาทำไมแต่ว่าหัวหน้าอย่างลู่เกิงฉุนเนี่ยค่ะก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อมาทำความเคารพนบนอบอย่างขั้นสุดกับทางด้านนางเอกของพวกเราแล้วก็กล่าวคำแสดงความยินดีถ้าเพื่อนๆจำได้ซีซั่นที่1เนี่ยไอ้กลุ่มเนี้ยมันไม่ยอมรับนางเอกของพวกเราเข้าร่วมกลุ่มนะเพื่อนๆแต่ในตอนนี้นางเอกของพวกเราได้รับการแต่งตั้งโดยตรงเลยนะคะจากองค์จักรพรรดิพวกนี้ก็ยกขบวนกันมาทำการคารวะยินดีใหญ่เลยค่ะจากนั้นนะคะทางด้านท่านลู่นี่ก็พูดขึ้นมาประมาณว่าเนื่องจากเหอเว่ยฟังเนี่ยได้รับเกียรตินะคะได้รับการแต่งตั้งเป็นการส่วนตัวเลยจากองค์จักรพรรดิคือจักรพรรดิตั้งเองซึ่งเป็นจุดที่น่าภาคภูมิใจนะคะที่สุดของสมาคมดอกไม้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะพวกเขาก็หวังว่านางจะยอมรับตำแหน่งเอาตำแหน่งหัวหน้าสมาคมไปเลยเพื่อนๆเหอเว่ยฟังก็ค่อนข้างประหลาดใจกับข้อเสนอนี้นางก็ถามทันทีว่าการเป็นหัวหน้านั้นจะช่วยให้นางเปลี่ยนกฎเกณฑ์บางอย่างได้ใช่หรือไม่คือไม่ใช่ว่าให้ข้าไปเป็นหัวโขนแล้วก็ไม่มีใครเชื่อเลยอะไรเลยใช่ไหมทีนี้เมื่อได้รับการยืนยันค่ะว่าได้หมดก็ท่านเป็นหัวหน้านี่นะนางก็เลยยอมนะคะรับไอ้เขาเรียกว่าเอกสารแต่งตั้งอย่างเป็นทางการให้นางเอกของเราเป็นหัวหน้าสมาคมดอกไม้ค่ะแล้วก็ประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญต่อนะคะสาธารณชนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผู้หญิงจะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมสมาคมธุรกิจดอกไม้แล้วก็ได้รับสิทธิเช่นเดียวกับที่ผู้ชายได้รับค่ะหลังจากนั้นนะคะนางก็ได้คืนไอ้อะไรนะตาเหมือนตาหยกนะคะให้กับทางด้านหัวหน้าเป็นตาประจำตำแหน่งให้กับท่านลู่เกิงฉุนโดยบอกว่าข้าน่ะ ไม่ตั้งใจที่จะรับไอ้ตำแหน่งเนี้ยนานหรอกข้ารับมาเมื่อกี้เพราะข้าต้องการจะเปลี่ยนกฎตอนนี้เปลี่ยนได้แล้วก็ท่านก็เอาไปให้ท่านอ่ะ ให้ท่านลู่นะคะทำหน้าที่ดูแลตำแหน่งหัวหน้าไปนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะการดำเนินการเปลี่ยนแปลงของนางนะคะ ซึ่งนางนั้นก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมากนางได้เปลี่ยนแปลงกฎเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนื่องจากนะคะหัวหน้าคนก่อนนั้นนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยทำอะไรผิด แล้วก็มีความยุติธรรมมาโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นทางด้านท่านลู่เองเนี่ยนางเอกของพวกเราก็มีความรู้สึกว่าเขาควรจะได้ดำรงตำแหน่งต่อไป แล้วก็นำพาทุกคนรวมทั้งนางด้วยอะไรเงี้ยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในด้านของธุรกิจดอกไม้ ต้นไม้นะคะ ความเปิดกว้างใจกว้างขนาดนี้แล้วก็ความใจดีเอื้ออาทรของเหอเว่ยฟังนางเอกของเรา ก็ทำให้นางเอกของเราได้รับคำชมอย่างกว้างขวางไปเลยทีเดียวค่ะ จบตอนที่ 10 นะคะเพื่อนๆอู้ตายละ <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ยังคงคือถ้าเป็นหน้าที่การงานนางเอกของเราทำได้ดีเสมอ แล้วก็การทำงานร่วมกันกับพระเอกของพวกเราก็ทำได้ดีเสมอนะคะ แต่ว่าเรื่องของหัวใจหรืออะไรเงี้ยนางเอกของพวกเราก็มีความรู้สึกแบบข้างในอ่ะมันมีความรู้สึกว่าผู้ชายยังแบบไม่ได้คือผู้ชายไม่ได้รักนางนะคะ แต่ว่านางก็สารภาพไปเรียบร้อยแล้วโอ้ยแต่ละเดี๋ยวนี้นะซีรีส์จีนเนี่ยต้องให้แบบผู้หญิงสารภาพก่อนเนาะจริงๆแล้วมันควรจะเป็นผู้ชายเปล่าเอ่ยแต่ไม่เป็นไรเราก็เอาตามนี้แล้วกันนะคะ เรื่องนี้มันพลังหญิงค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนางเอกของเราทำได้ทุกอย่างนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อกับตอนต่อไปใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ